เป็นการนอนนะครับ ที่แสนจะมีความสุขของจอมบุญ นี่คือเด็กชายจอมบุญครับกำลังนอนหลับอย่างสบายใจ พักผ่อนตอนกลางวัน เพื่อผ่อนคลาย เป็นความสุขเล็กๆของน้องช้าง ที่เกิดขึ้นที่บ้านไร่ใบบุญ วิถีการเลี้ยงช้างของเราเป็นวิถีที่ดูแลช้างแบบพอเพียง วิถีเลี้ยงช้างแบบธรรมชาติ ศึกษาธรรมชาติช้างเลี้ยง เพื่อสืบทอดให้คนรุ่นหลังได้รับชมกัน การดูแลช้างของเรานั้นจุดประสงค์หลักๆ อยากเห็นช้างอยู่อย่างมีความสุข และตอนนี้ก็ได้ถ่ายทอดความสุขให้ช้าง และถ่ายทอดความสุขความเป็นจริงนะครับ ให้กับแม่ๆได้เห็นกัน การหลับกลางวันแบบนี้เป็นเรื่องปกติของน้องช้าง ที่ได้ผ่อนคลายและพักผ่อนตามอัธยาศัย น้องช้างวัย 4 เดือน ชื่อจอมบุญ เป็นลูกช้างตัวผู้ที่เกิดขึ้นจากแม่การะเกดอายุ 18 ปี เป็นช้างตัวเมีย มีรูปร่างใหญ่กำยำ หน้าตาสุดสวย อ้วนท้วมสมบูรณ์ พ่อของน้องชื่อพ่อใหญ่ขุนช้าง วัย 60 ปี ซึ่งเป็นช้างตัวผู้ เดินทางมาจากจังหวัดตาก เมื่อ 10 ปีที่แล้ว พ่อใหญ่ขุนช้างมาอยู่กับเรา ได้มอบช้างน้อยแสนน่ารักให้เราสองเชือก ชื่อจอมบุญ และใบบุญ พี่กับน้อง ซึ่งพี่เป็นตัวเมีย น้องเป็นตัวผู้ เป็นวัยกำลังซน สองพี่น้องจะรักใคร่กันมาก เวลาปล่อยในสนามช้างของเราในช่วงเย็น จะวิ่งหยอกล้อกันอย่างมีความสุข ภาพช้างนอนแบบนี้ อย่าว่าแต่ตัวเล็กหรือตัวใหญ่จะนอนในลักษณะนี้ หลายท่านยังไม่เคยเห็นช้างตัวใหญ่นอนในเวลากลางคืน ให้ท่านจินตนาการได้เลยว่าช้างตัวใหญ่ก็นอนเหมือนกับช้างตัวเล็ก ด้วยการทิ้งตัวนอนด้านข้าง พลิกตัวทุก2 ชั่วโมงในเวลานอน ช้างบางเชือกตอนกลางคืนจะนอนเฉพาะ 3 ชั่วโมงก็จะตื่น เหมือนตอนนี้จอมบุญก็ตื่นขึ้นมาแล้ว ด้วยการที่นอนหลายชั่วโมงผ่านไป ยืดเส้นยืดสายแล้วก็เดินมาทักทายเราในช่วงตอนกลางวัน สวัสดีฮะ แม่แม่ FC ทุกท่าน สวัสดีครับ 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 เด็กชายจอมบุญลูกพ่อ อาจอมบุญ อาจอมบุญ จอมบุญลูกพ่อ รักที่สุดเลยคนนี้นี่ เด็กน่ารักนี่เด็กน่ารัก นี่คือตราเด็กน่ารัก ตราเด็กน่ารัก ไม่ใช่แป้งตาเด็กน่ารักนะตอนนี้เด็กน่ารักนะจอมบุญหน้าตี ไปนอนไปไปนอนไปนอนอิ่มยังอ๋ออิ่มแล้วอิ่มแล้วอื่นมาจะขึ้นมาจะกินเลยอุ้ยดูกินอ้อยโอ้มันยังไม่ถึงเวลากินเจ้าหนุ่มน้อย ฟันยังไม่มี อย่าเพิ่งโชว์ขนาดนั้นสิหนุ่มน้อยนะครับหนุ่มหน้ามนโอ้โหมีไอเจียวเตาะท้องด้วย ไอเจียวตีท้องตื่นขึ้นมาแหมสมบูรณ์สมบูรณ์ซะจริง ๆ นะครับ แข็งแรงมากดูครับดูครับพ่อพันธุ์ชั้นดีในอนาคต เด็กชายจอมบุญตื่นขึ้นมาปุ๊บหันหน้าเข้าหาเต้า เตรียมที่จะเติมพลังงานให้เต็มสูบนะครับ อัดเต็มที่เข้าไปเลย นี่คือเด็กชายจอมบุญ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่มารับชมคลิปน่ารักของเรา เราถ่ายทอดนะครับ ความน่ารักของน้องช้างให้ท่านรับชมกันทุกๆเช้า วันละหนึ่งคลิป แล้วก็มีคลิปสั้นอีกมากมายที่ให้ท่านได้รับชมแล้วก็ติดตามกันต่อไป ขอบคุณครับในความน่ารักตรงนี้ขอจบลงตรงนี้นะครับ รักทุกท่านเช่นเคย วันนี้ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ Thank you very much for watching. Bye bye. I love you everyone. สวัสดีครับ